สวัสดีครับมาเอา แมคโครแขนยาวขึ้นเทรลเลอร์ครับผม ทำการย้ายแล้วนะครับแมคโครเจ้าแขนยาวนะครับผม เห็นว่าจะย้ายไปช่วยงานที่อำเภอชุมแพ ว่าอยู่ทางพี่ฝนตกครับผมเห็นงานบ่ได้ มาชมการเอาแมคโครขึ้นเทรลเลอร์นะครับแขนยาวบักเทรลเลอร์เลยพุ่น ไปแล้วนักล่า นักล่าหาปลา อ่าขึ้นมาเบาๆลูกพี่ขึ้นมาเบาๆ ค่อยๆขึ้นมา สายไฟนะ บ่ได้บ่ได้ต้องหมุนไปทางพุ่นต้องหมุนไปทางพุ่นสายไฟไหม มาแล้วมาแล้วเดมือมาแล้ว โอ้ยเดมาได้เงาคักเงาแน่แหละ แต่ท้ายรถจนหัวหัวรถปั๊บเลย เอา ไปรถเขาจับไปก่อนไปก่อนครับไปก่อน อ่าย่างมาค่อยๆลูกพี่ย่างมาค่อยๆ ค่อยๆขึ้นมานะครับใจเย็นนะลูกพี่ อ๋อขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้ว โอ้ฝีมือฝีมือ ลูกพี่เขาใหญ่ดูฝีมือครับ เบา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  เทเลอร์อย่ากลวยเทเลอร์อย่ากลวย ฝีมือครับครับผมฝีมือการเอาแมคโครขึ้นเทเลอร์นะครับผมแขนยาวอีกต่างหาก ข่อยบ่เคยขับขึ้นจักเทื่อได้แขนยาว แขนสั่นใครเนี่ย อ่าขึ้นได้แล้วนะครับตอนนี้ขึ้นมายืนแล้วกำลังจะจัด ให้เข้าที่เข้าทาง อ่าค่อยๆเดินมาครับเดินมาเรื่อยๆ ฝนก็ตกพรำๆนะครับผมฝนตกรินปล่อยๆ อ่าเมียนมือเมียนแขนมานี่ เรียบร้อย ถือว่าจบภารกิจ ออกเดินทางแล้วครับเดินทางมุ่งหน้าสู่อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่นนะครับผม อายา ไป